มี1 บาทระหว่างรอเติมตังค์ก่อนนะครับ กดเล่นไปก่อนดีกว่า กดเล่นไปเลยบาทเดียว ปั๊บ รอเติมเข้า อุ้ย มาเฉย อุ้ย26 บาทเฉย26 บาทคูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่ครับจังหวะนี้1 บาท <laughs> กดคำขับไปเนี่ย ดีอัดคลิปพอดี โอ้โห260ถอนได้แล้วเนี่ย <laughs> บาทหนึ่งได้260โอ้โห ถ้า10 บาทได้2,000 กว่า โอ้โห เสียดายลุงนี้น่าเติมเข้ามาก่อน เบ็ดบาทหนึ่งไม่เป็นไร ช่างมัน ไม่ต้องเติมละ นี่แหละ เล่นทุนนี่แหละ250เนี่ย ปั่นชิวๆครับเพลินๆมาเพื่อนๆ มา เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เสือไว้ข้างๆนะ เอาเสือไว้ข้างๆ เสือตัวเล็ก อันนี้เสือมันน่ารักไป เราต้องระดับเรามันต้องเสือโคร่งนะ มา bet 5ปั่นไป โอเค8 บาท เสือโดดปะ เสือโดดไหม ขอโดดเถอะ เหลือเชื่อนะครับ บาทหนึ่งไป200 กว่านะ ไป10 ที คิดดูเพื่อนถ้าเพิ่ม bet นะ เพิ่ม bet เป็น bet 10นะ สวย สวย25 บาทมา โอ้โห เต็มจอ bet 5เท่าไหร่ กี่พัน โอ้โห2,200สุด สุด สุด จากจะเติมไม่ต้องแต่โอ้โหเข้าพรวดพรวดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ1,200เกินไป1 บาทไป3,700ให้ตายเถอะ โคตรสวย โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คูณ10คูณอีกคูณลง เท่าไหร่ โอ้โห3,500 7,000พอถอน